จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับจ๋าคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาเล่นป่าค่ะ มาจอบเห็ดอีกค่ะหนาวปานใดก็มาฝนตกก็มาค่ะ ตามใจค่ะ ฉันต้องการฉันต้องได้หมา <laughs> ออกจากบ้านได้ก็เพ่นเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งในป่าด้วยค่ะ ว่ามันจะมีเห็ดบ่ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ จ้าพี่น้องจ้า เข้ามาหอดป่าเห็ดแล้วค่ะ เข้ามาหอดป่าเห็ดแล้ว เห็นเห็ดทานนั่นเลือด ดอกเดียวค่ะ มาคือบ่มีทอมเป็ด ปกติค่ะมันมีเห็ดอัน มันสีอันใบไม้มันสีอัน เอิ้นหยังใบไม้มันสิเปิดห้อยเปิดค่ะเพราะว่าสัตว์มันก็กินค่ะ สัตว์มันก็มักกินคือกันค่ะเห็ด หมู หมูป่าค่ะ ทางอื่นเขาเจ้าเกิดเบิดค่ะทางจ๋าเกิดยากยากเห็ดปีนี้ ใกล้คริสต์มาส ใกล้ถึงคริสต์มาสแล้ว เอาเอาห้อยเปิดใบไม้อยู่ แล้วเสดองกวนเหรอ อุ้ย Non, c'est là, c'est animaux qui cherchent le, qui cherchent le trompette quoi. อันจะบอกแล้วว่าอันห้อยอันหมูห้อยอันสัตว์มันเปิดหากินเห็ดทอมเป็ด หาอยู่หากินคือกันกับคนเนาะค่ะ มาลุ้นกันว่าสิพ้อบ่ค่ะมื้อนี้ ปลาเก่าค่ะปลาเก่า ปลาเก่าปลาเก่า แต่มาหาใหม่มันสิมีบ่นี่ค่ะ ลุ้นกันค่ะ แต่ว่าห้อยสัตว์อัน พลิกใบไม้เต็มอยู่ค่ะ มาลุ้นกันมื้อนี้สิได้หยังค่ะ โอ้ นายพราน อยู่ฝั่งอยู่คนละฝั่งค่ะ เมื่อวานนี่มากันพอนายพรานก็เลยกลับคืนค่ะมื้อนี้มันบ่ปักป้ายนี่ก็เลยกลับคืนมาคือเก่าค่ะ ห่วงเห็ดห่วงเห็ด คือมีแทนอ ดอกอ้าเช็ดทูเว มีอยู่ค่ะอู้จนเฒ่าพี่น้องเต่าคือเก่า ทอมเป็ดดูลาโมค่ะเห็ดแต่ดำบ้านเฮาเนาะค่ะ เช็ดทูเวมาตินน่ะ อุ่น ได้ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ปาดปาดขาก่อนแต่ดอกบ่งามโจนว่าเถ่าค่ะ บ่เป็นหยังค่ะแสบคือเก่า <laughs> กรณีที่หายากค่ะ กระย้อนห้อยหมูมันเคลีย C'est ça, animaux qui qui tire la les feuilles quoi. Ouh, comment on va trouver? Il va pousser mais pas beaucoup comme cette euh, comme l'année dernière je crois. ห้อยหมูก็กินเก่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่ะคันพอได้หลายแสเบิ่งเด้อค่ะ หาก่อน ย่านลายตา แป๊บหนึ่งค่ะ คันพอได้หลายแสเบิ่งค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วพี่น้องจ้าเห็นว่า ทอมเป็ดทอมเป็ดดอกใหญ่ดาเบียล่ะ ลาลาอีซี่อ้อ มักตีนแล้วบ่า ให้เบิ่งค่ะ แต่ว่ามันอันอันสีดำมันบ่เห็นค่ะ เดี๋ยววางตัวเองก็อุ่นละบ่พร บอกแล้วเอาค่ะ เก็บน้ำกัน
Formidable.
C'est couleur noire comme les feuilles quoi.
Oui.
มันนั่นเกิดใต้ใบตองค่ะเลยหายาก เห็นบ่ค่ะ ดอกใหญ่ โอ้ยน้ำมันก็มาเกิดอยู่ใบน้ำเนาะค่ะ เอาละ เอาละ เบิ่งค่ะ ตาบดีบ่ได้กินเด้อค่ะเห็ด เสร็จแล้วเนละอิลิโค ปกติพากันมาเก็บแต่เป็นดอกหน่อยๆค่ะ ค่าเนี่ย ว่าละ อิลิซูลิเฟย หัวมันออกไตไปไหมเบิ่งดีๆค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะอ่าอีกคนเด้อค่ะยานวินหัวค่อยกลับมาพอกันค่ะ จ้าพี่น้องจ้าปีนี้มันเกิดบ่หลายค่ะได้สามสี่ดอกก็ถือว่าได้อยู่เนาะค่ะ <laughs> อันเห็ดบ่ได้ก็สิพาไปเบิ่งหมักหอยค่ะ เห็ดกับหอยกับตัวเดียวกันเนาะค่ะห้อยเพิ่นว่า สิพาไปเบิ่งหมักหอยค่ะ น้ำมันจะแห้งบ่ทำมาลุ้นกันเนาะค่ะ แต่จะขอยางก็เด้อยานวินหัวค่ะสิพายางไปเบิ่งหอยเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะ มาลุ้นกันมาลุ้นกันค่ะ เห็ดบ่ได้เห็ดบ่ได้ค่ะได้สามสี่ดอก หมูกินเบิดค่ะพี่น้อง หมูกินเห็ดจะเบิดเลย จะมาสาก็มันค่ะปีนี้ส่วนสิออกบ้านได้ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพอกันค่ะถ้าไปลุ้นกันอีกเทื่อนึงว่ามีหอยบ่เนาะค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ พี่น้องจ้า เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งหอยค่ะ อู้นก นกเจ้า โอ้ย น้ำแห้งบ่ทันได้หลายอยู่ค่ะ สิได้กินบ่น้อหอย หอยนี่เนาะค่ะ น้ำแห้งบ่หลายค่ะ โอ้ย วันนี้บ่หมานเลยค่ะ หากินบ่หมานเลย ช่วงนี้เจ็ดองศาค่ะพี่น้อง เจ็ดองศา เจ็ดองศา แล้วเกนเดี๋ยวหมู่เพิ่นพ้อเห็ดกันค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเห็ดค่ะ ไปดูเห็ด ไปดูเห็ด อ่า อ๋อ non peut pas manger คือเห็ดหูหนูนี่ค่ะ แต่ว่ามันเกิดนำพื้น เห็นบ่คะ กินบ่ได้ Ces champignons pas bons, je crois. Jamais mangé. Normalement, si il poussait dans, dans les sables, peut manger, mais là, avec la terre. Ouh, les vieilles champignons, ça. อันนี้คือเห็ดโคกเห็ดทานไหมคะจิ้วเห็ดทานยักษ์ค่ะ มันเฒ่าแล้ว แล้วเปิดมองชีกินได้ค่ะ เห็ดเฒ่าเห็ดค่ะ ไปลุ้นกันต่อหอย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  Escargot nous s'appelle หอย <laughs> แปลให้เราฟัง Là, je passé là, les cèpes, il est pourri partout ici, les cèpes. C'est incroyable. จะบอกเราว่าวันหนึ่งฉันผ่านมาเนียนเฮ็ดอันรีเซปค่ะเฒ่าทิ่มเบิดข้างทางอู้ Il est pas beaucoup de hommes. D'habitude, il est parti tout. Comment on va trouver escargot? เฮ็ดจั่งใดสิพ้อหอยล่ะค่ะบัดนี้พางมหอยค่ะ <laughs> งมหอย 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 โอ้นะคะห่านสองตัว แควกแควกแควก On va trouver escargot. อู้แหน่ค่ะ แต่สอนกุ้งอยู่แต่มีกุ้งดีดีค่ะมัน หาเก็บไข่ห่าน ก็มองว่าทูเวเหรอ สิจุดเลย มีแต่แหน่ค่ะ เห็นนานบ่ บรรยากาศก็บ่ค่อยดี อังว่าปักที่ปาละ โอ้
Sont dans l'eau, tes escargots?
อันนะซิโลซองว่าอีอีเลสดองดองบูกว่า ปกติอันคะน้ำไปหอยมันก็เข้าง่ายเนาะค่ะ มีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเด้อค่ะถ้าจะพอจะเจเบิ่งย่านวินหัวค่ะ อันนี้อ่างที่พามาเบิ่งมื้อนั้นน้ำมันแห้งค่ะ โอ้ห่านโอ้ฝนกำลังลง เดี๋ยวเด้อค่ะ แป๊บหนึ่ง จะย่างหาก่อนคันเห็นเสเบิ่งเด้อค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งหอยมันเข้าง่าย มันหมุนลงตม เห็นบ่ค่ะ โอ้ยดีโคเสียละ เก็บหอยเก็บหอย <laughs> ปเตเชลาเวอาวอง โอ้
Mmh. Moule.
วีเซลิมูน เชลาเวอาวองกัมไซวีปาโทฮูดอง แต่ว่าทูเวทูกัมซ่า ของเราอัน หาหูแบบนั้นนะโอ้น้ำเย็นปานในตู้เย็นค่ะพี่น้อง น้ำเย็นน้ำเย็น แต่จักสิบโตก็อิ่มแล้วค่ะ อะ อันนี้หู หาหูค่ะ อะปติด Comme ça c'est bon aussi. หาหอยค่ะหาหอย เอ้ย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  ต้มกะลมพอต้ม โอ้น้ำมันปีนี้แหน่หลายค่ะเป็นตามีกุ้งคือหยังคันแม่นบ้านเฮาก็กุ้งล่ะค่ะ อ้าตะเวีย เห็นหอยบ่ค่ะเห็นหอยบ่ น่ะ petite c'est bon. Si l'icro un peu dur quoi. Mais il est très petite.
Oh, il est trop petit là. Oui.
Mais celui-là c'est bien. ตัวใหญ่มันมันหยาบค่ะ หาตัวน้อย อ้าเอ็งก็อุ่นล่ะ เราบ่เห็น <laughs> เอ็งก็ละบ่ ตัวน้อยค่ะ อู้ c'est bon. Allez hop. Si l'icro a fait c'est pas bon quoi. Il est dur. เห็นบ่คะนี่อ้าเอ็งก็อุ่นละ
C'est des moules.
Oui, c'est les moules.
อ่าหอย ฝนก็ตกลิ้นย้อยๆค่ะ โอ้ย ย้านวินหัว เดี๋ยวให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะ ว่าสิได้น้อยได้หลายค่ะ อู้นค่ะเดินเก็บอีหลี โอ้ละบ่ะ น้องมันมอเสร็จละบ่ะ จะว่าวัวละบ่ แต่บอกแล้วว่าเจ้าถ้าเบิ่งฟังคุณแฮ่งสิหลายค่ะ D'habitude je ramassais là-bas avec même. เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งฝั่งพู้นค่ะ ฝั่งนี้บ่หลายค่ะ พี่น้องจ้า โตบักใหญ่ โอ้ หอยยักษ์หอยยักษ์ค่ะ เราพ้อหอยยักษ์ <laughs> หยาบค่ะหยาบ ปีกายมีแต่หน่วยรุ่นนี้ล่ะค่ะ อ้อ น้ำไหมคะ คือจั่งอยู่ในน้ำแข็งนี่ค่ะพี่น้อง ล้าง ล้างโดนบ่ได้มือแข็ง ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าแองกออูน เบิ่งค่ะ เห็นบ่ อู้ โอ้ย il est plein มาร์ติน
Il y en a plein partout.
เออ ว้าว เก็บค่ะ อีกอันหนึ่งค่ะ เห็นบ่หูมัน เก็บหอยค่ะ เก็บหอย โอ้ย ติดตม ลมตม ลมตม ต้องแจ็คแมนแมนหอย โตใหญ่ก็หยาบ เออ ได้ยินเสียงใส่กระตา โอ้ย จะปวดมือ คือจั่งเราอั่นอยู่ในน้ำแข็ง อย่าวินหัวเด้อ อีกหน่วยหนึ่งค่ะ เห็นบ่หูจ่องป่อง อู้ย ลิโค มือก็แข็งพอมือค่ะ ตมมันเย็นเนาะค่ะ โอ้ย ล้างก่อนล้างก่อน ฮึบ หาอีก หาอีก อันนี้คือสิโตน้อยนะคะ บ่แม่น อันนี้ค่ะ อึ๊บ โอ้ย ขี้มูกกะสิไหล คันหนาวมาค่ะ เก็บหอยค่ะพี่น้อง แต่สะออนหอย หอยจ้าหอย อย่าวินเด้อ นี่ค่ะ เห็นบ่ มันไต่ลงรูค่ะ ได้โตรุ่นนี้ค่ะ บ้านเราเอิ้นหยังหอยกาบค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นมนค่ะ กำลังงาม โอ้ย หนาวหนาวหนาวค่ะ อย่าวินหัวเด้อ แดดมาแล้วค่ะ อืม อันนี้แม่นบ่เนี่ย จะคิดว่าแม่นอยู่ <laughs> แม่นอยู่ค่ะตัวน้อย โอ้ย ตัวใหญ่ก็ยากค่ะ หอยจ้ะหอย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 ค่ะ โอ้ตัวนั้นเนาะสงสัยตาย แม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพ้อกันค่ะว่าจะสิได้หลายปานใดเนาะ มันบ่ถนัด <laughs> ย้านวินหัวยามจากแกงกล่องแล้วกลับมาพ้อค่ะ มาต่อฮอยตีนตีนใหญ่ๆเนาะค่ะ มากินหอย แล้วมันไป หาอีกหาอีกค่ะ อาเป็นนูตูนอาเปอองวันอวัดอยู่ โอ้ มหูอิหยัง โอ้ ปาดพอหอย โอ้ หอยยักษ์ค่ะ ฟังเสียงจางงัดอึ๊บว้า ลาลาลา หน่วยยักษ์ค่ะหน่วยยักษ์ ล้างก่อนค่ะ โอ้ตมกะลุมค่ะปีนี้ มือกะเย็น โอ้ตัวน้อยมัน Il est petit, il vient avec ลูกมันค่ะเอาถิ่มลงไปมันเกิดมันใหญ่ มือจะแข็งแล้วค่ะ หอยค่ะหอย
Euh, là, on enfonce. Là.
เอ้ยอู้เห็นนกบ่ค่ะพุ่น
Tiens.
อ๊บ
Là, c'est du kérosène.
อะ
Du gasoil.
อะบัว
Du gasoil du bateau.
อ่าพี่
Faut le remettre parce que là, ça craint.
น้ำมันน่ะ
Beaucoup.
โอ้ย
Beaucoup, beaucoup.
อึ๊บ มือก็เย็นค่ะเดี๋ยวกลับมาพ้อค่ะเดี๋ยวกลับมาพ้อ ให้เบิ่งให้เบิ่งนกค่ะนกนก วิวก็สวยค่ะ มันติดตุ่ม อันกล้องก็สิบ่อันนี้ปานใดเด้อค่ะอย่าวินหัวเด้อ พายา เอาพอกินก็ไปค่ะ นี่ค่ะอีกอันหนึ่ง หน่อยๆมัน ใหญ่หลายกะหยาบ ล้างพร้อมค่ะ ปึ๊บ กลับมาเบิ่งกันค่ะ เบิ่งแม่นเบิดค่ะ ฝั่งทางพู้นแฮ่งสิหลายค่ะ กลับมาพ้อกันใหม่ค่ะ พี่น้องจ๋าคือจั่งเทานี่ล่ะ เขียวเขียวไหมค่ะ แม่นบ่ แต่บ่กล้ากินค่ะอยู่นี่ <laughs> บ่กล้าค่ะบ่กล้า หาแต่หอยพอค่ะมื้อนี้ เอ้า เห็นงูอีกแล้วค่ะ มาลุ้นกัน ให้เบิ่งวิธีเก็บหอยต่างแดนเนาะค่ะ อาศัยยามน้ำบก <laughs> เดี๋ยวกลับมาค่ะ <laughs> ว่าสิอั่นให้เบิ่งบัดสุดท้ายบัดอั่นอยากให้เห็นนั่นนำกันเนาะค่ะ ม่วนม่วนค่ะม่วน เก็บหอยเทิงหนาวมือค่ะ โอ้ย งูเพิ่นเปิดแม่นเบิดเดะค่ะ หอย ตัวเดียว นี่ตัวหนึ่ง เอามาเบี่ยงตัวปักที่ บอกเราว่าเดี๋ยวเราใกล้เวลาได้กลับแล้วค่ะ กลับมาเดี๋ยวกลับมา โอ้ย นกค่ะนก กลับมาพ้อกันค่ะ อันให้เบิ่งหม้องหอย หม้องหอยมันอยู่ค่ะ อึ๊บ บ่ค่ะ อู้ สวยงาม เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งค่ะ พื้นที่ตรงนี้ อันหากินซุปีค่ะ เบิ่งค่ะ เห็นอะไรหรือเปล่า หอยหอยเบิ่งมันไต่ค่ะ ว้าล่ะ อีโบสิ สอง โอ้ ตะวีละ ปักตุ
Oui, là, il y en a plein.
เออ
Parce qu'ils sont dans l'eau.
โอ้ย น้ำกำลังเริ่มแห้งจากมันเห็นแต่หลังไวๆค่ะ
Oh.
โอ้ มันเหี่ยว อีลิปีปี้ ค่ะ อู้ นี่งู โอ้ย ให้เบิ่งห่าน มันเฮ็ดหยังกันคะพี่น้อง อู้ มันบิน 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 สวยงามค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ให้เบิ่งที่อาศัยของหอย ของห่านป่าเนาะค่ะ อยากให้มาเก็บนำกันเนาะค่ะ ม่วนหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาพ้อกัน เดี๋ยวกลับมากลับมา จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้จ้ากะ ฝากไว้กับเก็บหอยนะคะ ให้เบิ่งวิวเบิ่งห่านค่ะห่านปลาค่ะ เอาไว้มาพ้อกันโอกาสหน้าเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้หนาวหนาวหนาวค่ะ พอแล้วค่ะ ได้พอกินนึงจ้าเชฟ เอาแต่พอกินเนาะค่ะ แต่กลับมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้จ้ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะ อันผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้จ้าในเด้อค่ะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้จ้ะ ก็ฝากไว้เด้อค่ะเมีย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  มาพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ